หากนก อ๋อนี่แบบนี้เหรอฮะมันเหมือนกล้วยหินเลยใช่ไหมครับนี่ข้าวโพดขายไงครับนี่ข้าวโพดมันหวานหรือยิ้มหวานครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอันนี้ก็ขายกันด้วยครับมะม่วงหาวมะนาวโหน อืมมันมากอัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าจังหวัดนราธิวาสครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูนะครับคือเรามาดูว่าตลาดเช้าเนี่ยเขามีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นทางเข้าเนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในดีกว่าตรงนี้เสียงรถเหลือเกิน กะนี่กล้วยอะไรกะนี่ อ๋ออันนี้ขายยังไงกล้วยแบบนี้ครับ ห้าลูกยี่สิบโอเคโอเคเดี๋ยวเดินดูเดินดูก่อนครับครับเขาเรียกกล้วยอะไรนะครับ
Okay.
หากนก อ๋อนี่แบบนี้เหรอฮะมันเหมือนกล้วยหินเลยใช่ไหมครับนี่
อ่าคล้ายๆกล้วยหิน
คล้ายๆเนาะ
พี่น้องกันแต่กล้วยหินนั้นมันสั้นหน่อย
อ๋ออันนี้ใหญ่กว่าเนาะ อ่าโอเคครับ
Okay.
เดี๋ยวเราเดินดูต่อข้างในดีกว่าครับตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะครับตลาดนี่คือ คนเยอะคนเยอะ ข้าวโพดขายไงครับนี่ข้าวโพด
Dua puluh tu ni.
อันนี้ก็ดัวบุโรโกะฮะนี่ อ๋อนี่ลิโมบุโรโกะอ๋ออันนี้ปอกเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมกินเลย อ่าโอเคครับ
Okay.
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงอื่นกันต่อครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นริมทางที่ว่าพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี ของขายเยอะเลยครับ อันนี้นี่นี่อะไรครับนี่นี่เขาเรียกอะไรครับแม่ค้าครับนี่ฮะ
มันหวานจ้ะ
มันหวานเลยครับมันหวานหรือยิ้มหวานครับ
แม่เรออายค่ะ
เอออันนี้เขาเรียกมันหวานเหรอ โอ้ดูดูสวยทำไมลูกมันเล็กจังครับ
แบบนี้เลยอร่อย
อ๋อแบบนี้อร่อยถ้าใหญ่กว่านี้
ก็อร่อยเหมือนกัน
<laughs> นี่พูดถึงมันใช่ไหมครับอ๋อเออมันมันอะไรขายยังไงครับเนี่ยฮะ
มันมันมัน มัน โลสี่สิบจ้ะ
โลสี่สิบเออเดี๋ยวเราเดินดูก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาขายเขาเรียกว่าอะไรครับ
Okay.
ขายหัวมัน
อ่าขายว่า <laughs> อันนี้อันนี้ขนุนจากบ้านเลยเหรอครับ
นคร
นคร อ๋อนี่ขนุนนครนะครับนี่ลูกลูกใหญ่เหมือนกันนะครับนี่เวลาเวลาอ๋อแกะออกมาแล้วขายแบบนี้แบบนี้กี่บาทครับเนี่ยฮะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอ๋อ โอเคครับขอบคุณครับอันนี้ก็ขายกันด้วยครับมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยครับผม
อ่าจ้า
อันนี้ขายยังไงครับอันนี้เวลาขายเนี่ย
ขายโลสี่สิบจ้า
โอ้โลสี่สิบเลยเหรอ
จ้า
โอ้โห มันยักกะรู้ว่าเขาเขาขายกันด้วยเนาะ
จ้า
ที่บ้านเยอะมากเลยไม่เคยเก็บ
อันนี้ก็เพื่อนเนี่ยก็ช่วยมา มาขายว่าเก็บนะ
อ๋อให้เพื่อนเก็บมาแล้วเอามาช่วยขายเพื่อนอ๋อโอเคครับ
อ่าช่วยขาย
ตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาขายของเช้าๆกันไอ้นี่กล้วยกล้วยหินเนี่ยไอ้นี่กล้วยหินใช่ไหมครับกะ
จ้า
อันนี้กล้วยหินนี่ขายแบบไหนครับผม
จ้า ขายอันนี้เครื่องแปลงก็หกลูกสิบบาท
อ๋อถ้าแบ่งก็หกลูกสิบบาท
อ่า
ครับแปลบะของเล็กนึงแปดลูกแบบนั่นแหละ วันนี้กล้วยไม่มี
อ๋อ ช่วงนี้กล้วยไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่
และไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกดอกอะไรครับนี่ครับนี่
ดอกดาหลา
ดอกดาหลาอ๋อที่ใส่กับข้าวยำหมดเหรอครับอ๋อ
ใช่ นี่มันเดือนยี่สิบห้าบาท อันนี้ก็ขาดด้วยนี่นี่นี่
อันนี้ก็ขาดตลาดเหมือนกันนะครับเวลาเขาเก็บดอกดาหลานี่มันอยู่ตามไหนอะครับ
ใช่ อยู่อยู่ริมน้ำก็มี
อ๋อโดยมากแล้วคือเราไปหาตามในป่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใกล้ๆบ้านนั่นแหละเขาปลูกนะ
อ๋อที่ปลูกปลูกไว้ก็มีเนาะ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยขอบคุณครับกะ อ่าอันนี้เราดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนครับ นี่ก็บอกว่าตลาดเช้าปกติคนจะคึกคักกว่านี้ครับแต่วันนี้นี่ตลาดเงียบช่วงนี้เงียบมากเพราะว่า เศรษฐกิจมันเหมือนกันหมดทั่วทุกที่ครับ
ทั่วจังหวัดเลย
ทั่วทั่วจังหวัดเลยเหรอครับ หรือทั้งประเทศฮะหรือเฉพาะจังหวัดนราธิวาส <laughs> โอเคขอบคุณครับผม ไข่เป็ดก็มีนะครับทุกคนครับอ๋อตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาขายปลาครับทุกคนครับ ตรงนี้ปู อันนี้ปูอะไรครับนี่ฮะ
ปู ปูเสือ
ปูเสืออ๋อลายลายเหมือนเสือใช่ไหมเลยเรียกปูเสือ
แล้วนี่ปูม้านะ
อันไหนอันนี้ปูม้าเนี่ยครับ <laughs> โอ้นี่ตรงนี้ปลาโซนนี้เป็นปลาเยอะเลยครับนี่ฮะ อันนี้อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับก้าครับ ฮะ ปลาผีเสื้อ สีเสียด ชื่อชื่อแปลกเหมือนกันนะปลานี่ คือปลาตัวใหญ่ๆมากเลยครับทุกคนครับนี่ไม่รู้ปลาอะไรนี่นี่ปลาอะไรกันฮะ
ปลาถั่ว
ปลาถั่ว โอเคขอบคุณครับก้า
กินแล้วต้อง
เอาไปขายอะไรนั้นปลาเหรอ เดี๋ยวเราไปดูเราไปดูกันครับทุกคนครับ
Okay.
ในปลาดุกมีแต่ไข่เนี่ยฮะเนี่ย
ข้างในข้างในน่ะเป็นดุก
อ๋ออ๋อนี่ตรงนี้ค่ะ
เออ นี่อ่าจอมสับจอมสับ
อ๋อจอมสับเลยใช่ไหมครับนี่
โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปลาดุกกันนะครับทุกคนครับ
จอมสับ อ่าดูดู
อ่าดูนี่มือชำนาญนะครับก็ทำ
อ่า อ่ามันต้องตัดหางนิดนึง
อ๋อ
เพื่อจะมันไม่ให้ดิ้น
อ๋อคือคือสับหางเพื่อไม่ให้มันดิ้นใช่ไหมครับ
เออ เออมันดิ้นมันดิ้น
อ๋อนี่คือเคล็ดลับเนาะ
อ๋อ
แล้วสับแม่นด้วยโดนที่เดิมด้วยนะครับ
อ่า
<laughs> โอเคดีว่ากันซิครับไปครับ
เออเออเออ
เช้านี้คนเยอะคนเยอะอยู่ครับคนเยอะ อันนี้สับนี่เขาจองเขาสั่งหรือว่ายังไงฮะนี่สับนี่ฮะ
สั่งค่ะ
เป็นเป็นไก่สับหรือว่ายังไงฮะ
อกไก่ค่ะแล้วก็สับ
อ๋ออกไก่แล้วก็สับ
ค่ะโรงเรียนจะทำกะเพราของโรงเรียนนะคะ
อ๋อ
ปากกาตู้หัวคุณ
ก็คือสับไปเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่เขาสั่งมา
นี่ก็คือสั่งเอา บริการให้โรงเรียนเลยใช่ไหมครับ โอ้ร้านนี้ดีมากเลยครับสับให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย นี่สับจนแขนขึ้นกล้ามเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับผม
โอเค
เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูอีกโซนนึงโซนนี้ก็จะเป็นแบบของสดๆครับทุเรียนช่วงนี้นี่คือทุเรียนเยอะมาก อ่าโซนนี้จะเป็นโซนขายอาหารนะครับก็เป็นอาหารตอนเช้านะครับทุกคนนี่ปลาอะไรครับก้านนี่ฮะ
ปลาอะไรปลาเดือนค่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาเดือน
ปลาเดือนอ๋อนี่มันอ๋อมันโค้งๆอย่างนั้นเหรอหรือเรียกปลาเดือน โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ตัวหนึ่งประมาณกี่กิโลได้ครับเนี่ย สามโล ขอบคุณครับผม วันนี้เราซื้อปลาทับทิมไปแกงส้มดีกว่าไหมครับทุกคนครับกิโลเท่าไหร่ครับทับทิม กิโลละร้อยอะครับ มีตัวกิโลหนึ่งไหมฮะตัวสักหนึ่งกิโล
ไม่ถึงจะมีประมาณแปด
ประมาณแปดขีดนะครับ เอาเอาสักตัวนะครับเลยครับ
โอเค
ร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
ร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขูดกันนะครับทุกคนครับนี่ฮะ อ๋อนี่ขูดใส่น้ำนี่คือ
ไม่ให้เกล็ดมันบินค่ะลูก
อ๋อเออนี่ก็เป็นวิธีการที่เราก็ไม่เคยรู้นะครับเนี่ยฮะ ปกติเราขูดเกล็ดนี่คือกระเด็นโดนเต็มตัวเลย อ๋อ นี่ฮะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนดูใกล้ๆ เดี๋ยวตอนสับขอถ่ายด้วยได้ไหมครับคุณป้าครับ
ได้ค่ะ
อ๋อตรงนั้นเนาะโอเค
ป้าเอาเนื้อปลาเหรอ จ้า วางไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวให้ป้าปื๊ดมาเอาไม่ใช่เหรอ
นี่ฮะก็คือเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสับนะครับทุกคนเรามาดูตอนตอนทำกันดีกว่า เริ่มจับเวลาดูสักกี่นาทีหนึ่งนาทีได้ไหม นี่ดูวิธีการทำนะครับแป๊บเดียวดูทำครับ อืมแม่นมากเลยครับตรงที่เดิมเป๊ะๆเลยครับทุกคน โอเคอ่าแล้วก็มาดูโซนนี้ครับโซนนี้ก็คือนี่ขายของบ้านๆเลยครับเช้าๆครับทุกคนครับนี่ฮะ นี่ อ่าเว้ยวันนี้วันนี้มาถ่ายวิดีโอครับวันนี้ไม่น่าจะไม่ได้ซื้อ อ่ามาถ่ายมาถ่ายแม่ค้าครับ <laughs> ครับ โอ้นี่ปลาเยอะนี่ อันนี้นี่หอยเหรอฮะนี่อ๋อไม่ใช่ก้ามปูอ๋อปูอะไรครับก้ามแบบนั้นครับ อันนี้อันนี้คืออะไรปลาปลาอะไรนะฮะนี่ปลาโฉมงามนะครับโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเนาะ <laughs> กาเดี๋ยวเราเอาลองเอา ลองเอามาดูสัก ชิ้นก็ได้เดี๋ยวเราจะลองเอาปลาโฉมงามใช่ไหมปลาโฉมงามใช่ไหมเดี๋ยวลองเอาไปดูก็บอกแกงส้มได้เดี๋ยวทอดก็ได้ เดี๋ยวเราต้องลองดูเพราะว่าเห็นหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยกินครับทุกคนครับเดี๋ยวจะลองกินดูสักครั้งหนึ่ง และนี่จะเป็นโซนสุดท้ายก็คือโซนนี้จะเป็นโซนขายเนื้อครับแต่ว่าเราเมื่อช่วงนี้เรายังไม่ซื้อเนื้อนะครับทุกคน เพราะว่าเนื้อเราเนื้อกวดบันเรายังเหลือเยอะ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็เป็นก็เรียกว่าตลาดเช้าของจังหวัด นราธิวาสนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Nachew Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับทุกคนครับ